สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับผม เช้านี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ความลับเรื่องเงินนี่เช้านี้เป็นเรื่องสำคัญความลับเรื่องเงิน ที ฮาร์ฟเอเคอร์ ผู้เขียนหนังสือ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านเป็นหนังสือที่ดีมากๆเขาจะชี้ให้เห็นของกระบวนการความคิดของ คนเราที่มีพื้นฐานที่แตกต่างกัน เขาใช้คำว่าแผนผังทางการเงิน อันนี้ทีฮาร์ฟเอเคอร์ว่านะครับคนจน คนฐานะปานกลางคนร่ำรวย จะมีวิธีการคิดที่โคตรแตกต่างกัน เล่มนี้ผม มีโอกาสได้เจอตั้งแต่ตอนที่ผมมาทำงานประจำที่โคราชใหม่ๆแล้วก็ได้ซื้อไปอ่านเมื่อก่อนตอนที่ไปตามร้านหนังสือ สิ่งที่เรามองหาคือ สมัครงานโยกย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งงาน นะครับ อะไรที่มันเกี่ยวกับคำว่าประจำความมั่นคงสวัสดิการอะไรประมาณนี้ก็คือมองอย่างนั้นโดยถ้าเห็นคำว่านิติกรนี่โอ้โหวิ่งเข้าใส่เลย ขอบคุณมากครับพี่สิทธิธนีนะครับ คุณสุนทร คุณปัญจลักษณ์หรือเปล่าครับสวัสดีนะครับ ที่ฮาร์เวเคอร์บอกไว้เลยนะ ความลับทางการเงินเช้านี้ เราจะมีแผนผังทางการเงิน เหมือนกับพ่อหรือแม่เราคนใดคนหนึ่ง หรือทั้งสองคนรวมกัน ทั้งสองคนผสมผสานกัน กลายเป็นแผนผังทางการเงินในเวอร์ชั่นของตัวเราเอง ข่าวดีคือถ้าแผนผังทางการเงิน หรือว่าวิธีการคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินนะการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินต่างๆเนี่ย ของคนที่เราก๊อปปี้เข้ามา ของคนใกล้ๆเราของคนที่รักเรา พ่อแม่เรา อย่างที่บอก ดีประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย คุณแล้วคุณก๊อปปี้ตามรูปแบบนั้นแผนผังของคุณเป็นเช่นนั้นคุณก็จะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย แต่ถ้าแผนผังทางการเงินของพ่อของแม่เรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าลำบากน้องบอสสวัสดีครับ วันศุกร์แล้ววันศุกร์แล้วนะครับพนะท่านแต่งตัวหล่อโอ้โหเสื้อสีสวย ถ้าพ่อใส่ก็น่าจะสวยเหมือนกันนะตัวนี้ สีสวยมากๆนะครับเดี๋ยวให้เจรถสั่งออนไลน์ให้ไม่รู้มีของคนโตหรือเปล่าทางออนไลน์มาแน่ๆนะครับวันศุกร์เขาก็จะใส่ชุดไทยใช่ไหมลูก
ใช่
ชิวๆสบายๆขอบคุณมากครับน้องบอส ถ้าพ่อแม่เรามั่งคั่งมีแผนผังทางการเงินที่ดีแล้วเราก๊อปปี้เข้ามาเราก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมั่งคั่งทางการเงินเช่นกัน อันนี้คือข่าวดี แต่ข่าวร้าย ไม่เรียกว่าข่าวร้ายหรอกนะครับ เรียกว่าถ้าเราไม่ได้รู้ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ไม่ได้คิดทบทวนเรื่องนี้ เราก็จะใช้ชีวิตโดยเราหลงลืมไปคือ ถ้าแผนผังทางการเงินของพ่อแม่เรา ลำบากไม่ประสบความสำเร็จกว่าจะได้เงินมาเลือดตาแทบกระเด็น นะครับแล้วเราไม่ได้ทบทวนเรื่องนี้แล้วเราไปก๊อปปี้เข้ามา โดยที่เราใช้ชีวิตตามรูปแบบของเขาอ่ะ เราก็จะลำบากเช่นกันเราก็จะเหนื่อยเราก็จะหนักเช่นกัน น้องเบสสวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้ สีฟ้าของพี่บอสสีออกแดงๆโอเคสวยงามขอบคุณมากลูก มา อันนี้คือข่าวดีของแท้ ข่าวดีของแท้คือ เราสามารถเปลี่ยนมันได้ คำว่าแหกคอกไงครับ คำว่าแหกกฎไงครับ คำว่าตั้งแผนผังทางการเงินของตัวเองใหม่ไง ถ้าแผนผังทางการเงินของพ่อของแม่เรา กว่าที่จะได้เงินมาต้องเหนื่อยต้องลำบาก แค่พออยู่พอกินหรือว่าหนักภาระหนี้สินเยอะแยะมากมายที่เราเห็นภาพนี้มาโดยตลอด แล้วเราไม่ต้องการที่จะเป็นอย่างนั้น เราก็เลยแหกคอก <laughs> เราก็เลยแหกคอก โอเคไหมครับไม่ต้องการเป็นอย่างนั้นเราก็เลยเปลี่ยนเส้นทางแผนผังทางการเงินใหม่ในรูปแบบของตัวเราเองเรียนรู้เกี่ยวกับการเงินความมั่งคั่งคนประสบความสำเร็จเขามีวิธีคิดอะไรยังไงเฮ้ย ที่จริงวิธีการคิดอย่างนี้เราได้ต้นแบบมาจากสังคมสิ่งแวดล้อมหรือว่าบุคคลที่เราอยู่ใกล้ๆนี่ว่าดังนั้นแบบนี้มันไม่เอื้อมันไม่สนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จเรา cancel วิธีการคิดอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินมันไม่ใช่ เรา cancel เราเปลี่ยนใหม่ ผม มีโอกาสได้อ่านหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ตอนนั้นยังไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะ คือหาช่องทางอย่างที่จะทำอะไรดี แต่เราเห็นอะไรรู้ไหมครับเราเห็นกระบวนการวิธีการคิดของเราที่เฮ้ย เรามีวิธีการคิดที่มันไม่เอื้อมันไม่ส่งเสริมมันไม่สนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จเลยเรามีวิธีคิดของคนอีกกลุ่มนึงเยอะมากๆ การตัดสินใจการลงมือทำมันก็เลยโคตรแตกต่างกัน ความลับทางการเงินเช้านี้เราจะมีแผนผังทางการเงินหรือว่าวิธีการคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเหมือนพ่อหรือแม่ของเราคนใดคนหนึ่ง หรือทั้งสองคนรวมกัน ข่าวดีคือถ้าพ่อแม่เราประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนั่นเป็นสิ่งที่ดี นะครับแต่ สิ่งที่เราจะต้องคิดทบทวนคือ ถ้าพ่อแม่เรายังไม่ประสบความสำเร็จเรื่องเงิน ตั้งแต่เด็กจนโตเราเห็นเขาลำบากทำงานหนักก่อนที่จะได้เงินมามีภาระหนี้สินเครียดเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องเงินครอบครัวเรื่องเงินอะไรพวกนี้ แล้วเราไม่ได้คิดทบทวนแล้วเราเผลอไปก๊อปปี้แผนผังทางการเงินเรื่องนั้นมาหนีไม่พ้นที่เราก็จะต้องเหนื่อยหนักลำบากเหมือนกัน ยกตัวอย่างของผมแล้วกัน แม่ผมจะรับจ้าง ขยันมากๆแล้วก็เก็บเงินเก่งแต่ไม่ค่อยใช้เงินไม่ค่อยได้ใช้เงิน นะครับ เราเห็นภาพแม่ลำบากมาโดยตลอด ส่วนพ่อผม จะหาเงินเก่ง แต่ว่าหายวับไปกับตาอย่างรวดเร็ว แล้วภาพคือไม่ค่อยลำบากมีภาระหนี้สินเหมือนกันนะแต่ภาพไม่ค่อยลำบาก พอผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ผมมาทบทวนว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่เหมือนและแตกต่างจากพ่อของแม่เราเกี่ยวกับทางการเงินนะบ้างวะ เราก็มาดูเฮ้ยเราก็ขยัน แล้วเมื่อก่อนเราคิดว่า จะต้องทำงานถึงจะได้เงินจะต้องเอาเวลาของตัวเองไปแลกเพื่อจะได้เงินมาจะต้องมีคนดูแลรับผิดชอบชีวิตของเราจะต้องมีองค์กรหน่วยงานสวัสดิการต่างๆมาดูแลเรา คิดถึงความมั่นคงอย่างเดียว ไม่กล้าที่จะกุมบังเหียนชีวิตของตัวเอง พอเราเห็นภาพ แม่ที่ลำบากมาเห็นภาพพ่อที่เงินหายวับไปกับตาได้อย่างรวดเร็วเราก็เลยอยากที่จะหาความมั่นคง หาคนมา คอยดูแล สวัสดิการต่างๆ พอเราไม่ได้เรียนรู้วิธีการคิดบางสิ่งบางอย่างมันเป็นวิธีการคิดที่ไม่เอื้อไม่สนับสนุนและมันเป็นวิธีการคิดที่เรา หลงไปก๊อปปี้คนข้างๆมานี่วะ เราเปลี่ยนแปลงมันได้ ผมก็เลยเริ่มเรียนรู้เริ่มหาช่องทางในการทำธุรกิจต่างๆนานา พอมาถึงจุดนี้ยิ่งชัดเลย ผมเอาข้อดีของทั้งสองท่านมารวมกันกลายเป็นเวอร์ชั่นของผมโค้ชเดี่ยว ผมเอาความขยันความอึด นะครับทัศนคติที่ดีของแม่ มา แล้วผมเอาคำว่า ชิวๆหาเงินง่ายๆ <laughs> ทำธุรกิจและประสบความสำเร็จของพ่อมาแต่ไม่ให้มันหายวับไปอย่างรวดเร็ว มารวมกันเป็นเวอร์ชั่นของเรา ผมถึงบอกไงว่าผมจะเป็นรุ่นแรกของตระกูลที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยผมจะเป็นรุ่นแรกของตระกูลที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานผม เพราะคนข้างๆเรา เขาก๊อปปี้วิธีการคิดของเราเช่นกันครับ และต้นแบบที่ดีตัวอย่างที่ดี คือ ทำให้เขาเห็นครับ ทำให้เขาเห็น ผมก็เลยตั้งธงกับตัวเองว่าผมจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย แบบมีความสุข แบบไม่ลำบาก แบบได้ใช้ชีวิต แบบได้อยู่กับลูกกับครอบครัวได้แบ่งปันให้กับคนอื่นๆไม่ได้วุ่นวายอะไรในหน้างานไม่ได้ยุ่งเหยิงไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่เราได้ใช้ชีวิตได้ช่วยเหลือแบ่งปันผมเลยตั้งธงกับตัวเองอย่างนี้ไง นะครับลองทบทวนดูนะครับว่าเรามีวิธีการคิดหรือว่ามีแผนผังทางการเงินเหมือนพ่อหรือแม่หรือทั้งสองท่านรวมกัน หรือเปล่า เรากำลังดำเนินรอยตามเกี่ยวกับการเงินเหมือนพ่อหรือแม่ของเราคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่ถ้าผลลัพธ์มันดีอยู่แล้ว ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่ถ้าผลลัพธ์ยังไม่ work ยังไม่ใช่ยังไม่โอเคต้องรีบมาทบทวนแล้ว กล้าที่จะแหกคอกซะ โอเคไหม กล้าที่จะแหกคอกซะ เราเปลี่ยนมันได้ครับ เราเกิดและเติบโตจากครอบครัวแบบไหน ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีฐานะทางการเงินเหมือนอย่างนั้นไปตลอดชีวิต คนที่เกิดและเติบโตจากครอบครัวที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย เขาก็สามารถที่จะกลับมาอยู่ระดับ ศูนย์ได้ คนที่เกิดและเติบโตจากครอบครัวที่ยากลำบาก เขาก็สามารถที่จะขึ้นได้เช่นกัน มีตัวอย่างเห็นเยอะแยะมากมาย แต่เช้านี้อยากให้ทีมงานเราทุกๆคนทบทวน ว่าตอนนี้เรากำลังเดินตามแผนผังทางการเงินของ คนอื่นอยู่หรือเปล่า โอเคนะครับ จัดไป <laughs> ขอบคุณคุณวาสนานะครับ คุณปัญจรักษ์ ผมชอบเสียงนะชอบเสียงเหมือนพ่อหรือแม่ท่านใดท่านหนึ่งใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเหมือนคนข้างๆหรือว่าเหมือนคนที่ดูแลเรามาทีครับคุณพิธิพัฒน์คุณสิริชาพักโอเคจัดไปนี่คือความลับทางการเงินที่สำคัญสุดๆโคตรๆถ้าเราเก็ตรู้และเข้าใจมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของเราไปตลอดกาล เปลี่ยนแปลงสถานภาพทางการเงินของเราไปตลอดกาล เหมือนอย่างผม ถ้าว่าจริงๆเนี่ยผมถือว่ามาไกลมากๆนะครับมาไกลมากๆเมื่อเทียบกับรายได้ของพ่อของแม่ที่เขาเคยได้มาเมื่อเทียบกับรายได้ของทีมงานญาติพี่น้องเราที่เขาเคยทำได้มานะ ถือว่ามาไกลมากๆถือว่าเป็นต้นแบบให้กับ รุ่นต่อๆไปได้เช่นกันในระดับของเรานะหมายถึงในระดับของผมในระดับของ พื้นฐานครอบครัวที่เราเกิดและเติบโตมาไม่ได้เปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้น โอเคนะครับโฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเองมีความสุขในเวอร์ชั่นของตัวเราเองแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปขอให้เจอแผนผังทางการเงินที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อที่จะแบ่งปันส่งต่อให้กับคนอื่นได้มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย